ผมเพิ่งค้นพบว่าการรับงานจากลูกค้าชาวต่างชาติ มันได้เงินมากกว่ามาก ๆ เลยล่ะ ใน episode นี้ผมก็เลยจะรับงานจากลูกค้า สาม คน โดยที่ทั้ง สาม คนเป็นชาวต่างชาติที่ speak English ทั้งหมด แล้วผมจะไหวไหมนะเหรอคำตอบก็คือไหวอยู่แล้ว เพราะผมคือ เดอะ ผวน hero พันธุ์ใหม่ สายเข้าใจยาก แล้วสามงานที่ผมต้องทำมีอะไรบ้าง งานแรกก็คือ ผมถูกจ้างโดยคุณแม่ชาวต่างชาติ ให้ไปหยุดลูกชายของเธอไม่ให้ดูหนังโป๊ งานที่สองก็คือ มีชายหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการสมัครงานของเขา และเขาต้องการให้ผมช่วย ส่วนงานที่สามงานสุดท้ายของวัน คือผมต้องป้องกันไม่ให้บุคคลสำคัญชาวต่างชาติคนหนึ่งถูกลอบสังหาร ผมไม่รอช้ารีบไปที่บ้านของลูกค้าคนแรกซึ่งก็คือคุณแม่ คุณแม่พาผมไปแอบดูลูกชายของตัวเองที่ห้อง เห็นได้ชัดว่าเขากำลังชมภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ ภาพบนจอปรากฏให้เห็นว่ามีตำรวจกำลังลงโทษนักโทษ โดยที่ตำรวจเป็นผู้ชาย ส่วนนักโทษเป็นผู้หญิง ทุกอย่างดูปลอมไปหมด แต่ลูกชายของคุณแม่ดูจะชอบมาก Damn, look at the policeman's costume. It looks so fake. This is not a real cop. He is just a porn cop. Oh, really? Well then, I would like to turn the porn cop to popcorn. ทันใดนั้นเอง ลูกชายของคุณแม่ก็ต้องอารมณ์เสียเป็นอย่างมาก ที่หนังโป๊ถูกทำลายจนดูไม่ได้ หลังจากที่ผมรับเงินค่าจ้างจากคุณแม่แล้ว ผมก็รีบไปที่สถานที่ที่สอง ที่นั่นมีชายหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่เสื้อเปื้อนอุจจาระ ทั้งๆที่อีกไม่กี่นาทีต้องไปสัมภาษณ์งาน So, from what I understood, you fell into shit, right? Don't worry, because I am going to turn fell into shit to fit into shell. Oh my God, this is great. I didn't fall into shit. I just fit into shell. I'm glad you like this. And it would be seventy bucks, alright? ทันทีที่ผมได้รับเงินค่าจ้างจากลูกค้า ผมก็รีบไปที่สถานที่สุดท้าย Hello sir. ผมคนไทยครับ ผมเป็นคนรับใช้ที่นี่ แค่มายืนรอรับเจ้านายของผม ท่านยังไม่มา เออ นี่ไง มาพอดี ผมตั้งใจไว้ว่าเมื่อลูกค้าคนนี้ปรากฏตัว ผมจะมองหน้าเขาให้ได้ เพราะไม่เคยมีใครเห็นหน้าเขา แต่มองยังไงก็ไม่สามารถมองผ่านกระจกของรถ taxi ได้เลย ทันใดนั้นเอง คนที่ตั้งใจจะลอบสังหารลูกค้าของผม ก็ปรากฏตัวพร้อมกับปืนบาซูก้า มันเล็งบาซูก้ามาที่ taxi ผมยอมรับว่าคิดไม่ออกเลย ว่ามีคำอะไรในภาษาอังกฤษที่มารวมกับ taxi แล้วจะออกมาเป็นอะไรที่แก้ปัญหาได้ แต่โชคดีที่ในภาษาไทยมีสิ่งที่เรียกว่าคำทับศัพท์ และ taxi ไม่ใช่แค่คำภาษาอังกฤษ แต่เป็นคำทับศัพท์ด้วย ผมจึงทำแบบนี้ได้ ขอเปลี่ยน taxi เป็นที่แซก ทันใดนั้นเอง ปืนบาซูก้าก็ไม่ได้เล็ง taxi แต่เล็งที่แซก เมื่อภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ลูกค้าก็จ่ายตังค์ผม ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม แม้แต่ตอนที่เขาเปิดกระจกมาจ่ายเงินผม ผมก็ยังไม่เห็นหน้าเขา จะยังไงก็เหอะ ใน episode ที่แล้วผมทำไปสามงานได้เงินงานเดียว วันนี้ผมโคตรดีใจที่ทำสามงานแล้วได้เงินทุกงาน